สวัสดีครับนี่คือรายการเสือใหญ่ IT News นะครับประจำวันที่ 5 มิถุนายน 2555 นะครับในรอบของเที่ยงคืน วันนี้มีข่าวมือถือที่บางบางบาง บางที่สุดในโลก มันบางแล้วบางอีกไม่รู้จะบางถึงไหนกันนะครับ ก็คือค่าย ZTE ของประเทศจีนนะครับทำลายสถิติจากหลังจากที่ Oppo Finder นะครับได้ทำลายสถิติมาก่อนหน้านี้ด้วย 6.3 มิล อันนี้ ZTE บางเพียง 6.2 มิลนะครับ ก็อ้อโทษทีครับOppo Finder นะครับอยู่ที่ 6.65 อันนี้อยู่ 6.2 โอ้ยเล็กลงไปอีก จะมีใครทำให้ถึง 5 มิลไหมนี่ แต่ก็ต้องดูก่อนนะครับว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็น Cortex A15 นะครับ จอความละเอียด 720p ความจำ 64 กิก Android 4.0 ถ้าทางจะอัดเต็มนะครับ ราคาคงหลายหมื่นอยู่ ตามมาด้วย Marvell นะครับ เอาใจชิปไร้สาย combo นะครับ รองรับ Wi-Fi 802.11 AC แล้วก็รองรับ NFC รองรับบลูทูธในชิปเดียวกันนะครับ เขาบอกมันทำให้ เล็กกว่าเดิม 50% ถูกกว่าเดิม 75% แล้วก็แน่นอนครับ ยิ่งเล็กยิ่งกินไฟน้อยนะครับ ตามมาด้วย Corning นะครับ เปิดตัวบริษัท Corning ก็คือบริษัททำผลิต กระจก Gorilla Glass บนสมาร์ทโฟนมือถือต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้เปิดตัว Willow Glass นะครับ หน้าจอโค้งได้สำหรับอุปกรณ์ยุคหน้านะครับ โอ้ น่าสนใจ หลังจากที่เคสหลังของ Galaxy S2 ได้งอได้แล้วนะครับ เป็นตัวต้นแบบของ Galaxy S3 ต่อไป ตอนนี้ก็เริ่มมีหน้าจอที่งอได้แล้ว ตามด้วย Apple นะครับ เผยแพร่คู่มือเพื่อความปลอดภัยในการใช้อุปกรณ์ที่ใช้ iOS ที่ผมเคยอธิบายว่าปลั๊กมันมี 10 วัตต์ ถ้าไม่มีก็จะบอกเป็นของ 5 วัตต์อะไรอย่างนี้ก็ว่าไป ต่อมาInstapaper นะครับสำหรับ Android ออกมาแล้วนะครับหลังจากที่ออก iOS มาก่อนหน้านี้ทั้ง iPhone iPad ที่เคยได้เล่นตอนนี้ใครใช้มือถือ Android Samsung LG Optimus นะครับ แล้วก็ Motorola Sony Xperia ก็โหลดกันได้เลยนะครับ ตามมาด้วยข่าวอัปเดตจากงาน Computex นะครับ ViewSonic เปิดตัว VCD 22 แท็บเล็ต 22 นิ้ว รัน Android 4.0 โอ้มันจะใหญ่ถึงไหนแล้วนี่ความละเอียดหน้าจอ 1920 x 1080 นะครับ แต่ไม่ได้บอกว่า DPI เท่าไหร่ ตามมาด้วยรายการทีวีของทาง CNET TV นะครับ แนะนำโน้ตบุ๊ก Sony Vaio E Series นะครับ ตัวใหม่ที่มี Ivy Bridge ออกมา ตามมาด้วย Sony Volt T Ultrabook นะครับ Slim Down on Price นะครับ ก็จะดูว่าเขาลดราคาขนาดนี้แล้วจะสามารถสู้กับ MacBook Air ได้หรือไม่ ตามมาด้วยงาน Computex อัปเดตเพิ่มนะครับ TI โชว์ การทดสอบชิป OMAP 5430 นะครับ อีกรอบแรงกว่าทุกรุ่นในตลาดตอนนี้นะครับ แล้วก็งานComputex อัปเดตเรื่องของ ASUS เปิดกองทัพแท็บเล็ต Windows 8 นะครับ แล้วก็ Windows RT นะครับ มีทั้ง ASUS Tablet 600 นะครับ ที่เป็น Transformer Prime รุ่น Windows RT แล้วก็มีสเปค Tegra 3 Quad Core 1.5 กิกนะครับ จอ Super IPS Plus ขนาด 10.1 นิ้วนะครับ ความละเอียดหน้าจอ 1366 x 668 ความจุ 32 กิก แล้วก็มีแรม 2 กิก โอ้แรมเยอะนะ กล้องหน้า 8 ล้าน กล้องหลัง 2 ล้านนะครับ บลูทูธ 4.0 นะครับ แล้วก็ราคายังไม่เปิดตัวคาดว่าจะอยู่ราวที่ 300-400 ดอลลาร์ ถ้าเปิดตัวราคานี้จริงถือว่าถูกมากนะครับ เพราะเอาคูณเข้าไปเนี่ยราคาเพียงแค่ 9,000 ถึง 12,000 เท่านั้นเอง น่าสนใจทีเดียว ไปข่าวมาต่อมาเรื่องของ Microsoft Unveil Xbox Smart Glass ผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้เกี่ยวกับอะไรนะ ของทางCNET TV นะครับ จากงาน Computex แน่เลย ตามมาด้วย Samsung Galaxy Apple is AT&T New Prepaid Slider นะครับ ผมไม่แน่ใจว่านี่เป็นปัญหาอะไรกับตัว Samsung ตัวนี้หรือเปล่า เทปรายการแบบไต่ผ่านไป ASUS เปิดตัว ASUS Haichi นะครับ อันนี้ผมอ่านจากเทปที่แล้ว อันนี้รายละเอียดเพิ่มเติมก็คือ มันคือโน้ตบุ๊กที่มี 2 หน้าจอนะครับ CPU Tegra 3 เป็น ออกแบบเหมือนกับTransformer Prime นะครับ แล้วก็ <coughs> ตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าตอนปิดฝาเราก็ใช้งานเป็นแท็บเล็ต Windows 8 ได้ ซึ่งไม่ต้องมีปัญหาเรื่องความหนานะครับ เพราะว่าทำได้บางมากๆ ตามมาด้วย Sony อัปเกรด VAIO รุ่นซีรีส์ Ivy Bridge อีกชุดหนึ่งนะครับ โอ้ เต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น VAIO T13 นะครับ ที่ใช้ Ivy Bridge เรียบร้อยแล้ว หน้าจอ 13.3 ใช้ SSD นะครับ ราคา 799 เหรียญนะครับ 8 3 24 24,000 บาท ตามมาด้วย VAIO Z นะครับ รุ่นหรูหรานะครับ แล้วก็ใช้ดีไซน์เดิม แต่ก็ยังใช้ดีไซน์เดิมนะครับ แล้วก็ส่งผลให้ราคาเครื่องปกติลงมา 2,000 ดอลลาร์ เหลือ 16,000 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็มี CPU Ivy Bridge นะครับ ที่ให้Gadget นะครับ มีข่าวบอกว่าตัว VAIO S ที่รุ่นสมรรถภาพVAIO รุ่น S นะครับ รุ่นนี้เน้นสมรรถภาพก็คือเปิดตัว 15.5 นิ้วมาก่อนแล้ว จะเน้นตลาดมัลติมีเดีย แล้วก็ VAIO รุ่น F นะครับ F Finland รอบนี้มีเป็นรุ่นของ S13 นะครับ หน้าจอ 13.3 แล้วก็ตัวเด่นก็คือ CPU แบบ Ivy Bridge เช่นกันสูงถึง Core i7 เลยทีเดียว เป็นแบบ Quad Core แล้วก็ CPU GeForce นะครับCable นะครับนอกจากนี้มีรุ่นย่อยนะครับ S13P นะครับสำหรับตลาดองค์กร แล้วก็มีมือถือและโมดูล TPM นะครับเข้ามา แล้วก็มี VAIO E นะครับ รุ่นล่างที่มี 3 หน้าจอนะครับ 11 นิ้ว 14 นิ้ว 15 นิ้ว แล้วก็ดีไซน์ใหม่ขนาดความละเอียดหน้าจอ 1366 x 668 นะครับโน้ตบุ๊กซีรีส์นี้มี Ivy Bridge ให้เลือกเฉพาะขนาด 15 นิ้วนะครับ ตามด้วย VAIO L นะครับ รุ่นสุดท้ายที่เป็น CPU แบบ All in One นะครับ ที่เคยเปิดตัวไปก่อนหน้าปีที่แล้ว คราวนี้ก็เป็นขนาดหน้าจอ 21 นิ้วเลยทีเดียว แล้วก็ใช้ชิปประมวลผล X Reality นะครับ ใช้ตัวเดียวกับ TV Bravia ของ Sony รองรับจอสัมผัสของ Windows 8 แล้วก็มีรุ่นของ 3D แบบไม่ต้องใส่แว่นให้เลือกนะครับ ตามมาด้วยข่าว CSIS นะครับ ตรวจจับโทรจันตรวจสอบโจมตีการธุรกรรมทางการเงินเล็กที่สุดในโลกนะครับ โดย CSIS นะครับบริษัทรักษาความปลอดภัยของประเทศเดนมาร์กนะครับได้ตรวจพบโจรจันที่มุ่งเน้นการโจมตีธุรกรรมและการเงิน ที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก โดยโทรจันตัวนี้ชื่อว่า Tinba นะครับหรือ Tiny Banker นะครับหรือ Suzy นะครับมันมีขนาดเล็กเพียง 20 กิโลไบต์เท่านั้น โดยโจมตีแบบ Man in the browser นะครับ เพื่อทำการขโมยข้อมูลและทำการ ดักข้อมูลภายในเครื่อง แล้วก็ปีเตอร์ครูซนะครับหน่วยวิจัยของ CSIS นะครับกล่าวว่าโทรจันตัวนี้ไม่มีการเข้ารหัสใดๆทำให้มันมีขนาดเล็กมาก แล้วก็ทำให้มีการตรวจเจอนั้นเป็นไปได้ยากนะครับทำให้จัดสรรพื้นที่หน่วยความจำใหม่ หรือเก็บฟังก์ชันต่างๆ รวมถึงยังมีการ อัดฉีดตัวเองเข้าไปยัง explorer.exe แล้วก็ svchost.exe นะครับ library ส่วน ของระบบปฏิบัติการด้วย แล้วก็เพื่อป้องกันมากขึ้น ควรจะมีการอัปเดตผ่านแอนตี้ไวรัสเร็วๆนี้นะครับ ก็แนะนำใช้ตัวเดียวกับผมนะครับ Windows Essential Security นะครับตัวนี้โหลดฟรีจากทางเว็บ Microsoft search ใน Google ได้เลยว่า Security Essential นะครับ มีทั้ง XP Windows Vista แล้วก็ Windows 7 นะครับ ต่อมาเรื่องของทำลายข้าวของ Drop Test นะครับ ระหว่าง Samsung Galaxy S3 กับ iPhone 4S นะครับ ว่าใครอยู่ใครจะไปประกอบมีการเปรียบเทียบระหว่าง Samsung Galaxy S2 กับ iPhone 4S กันมาแล้ว ตามมาด้วยเรื่องของ วิธีการบังคับให้อัปเกรดเป็น Nexus ทำให้ Galaxy Nexus อัปเกรดเป็น Android 4.0.4 นะครับซึ่งตอนนี้มีออกมาแล้ว และแถมตอนนี้ผมได้ยินข่าวมาว่า Sony Xperia หลายรุ่นนะครับ สามารถอัปเกรดจาก 4.0.3 เป็น 4.0.4 ได้แล้วนะครับ มีคนถามว่า 4.0.4 มีการแก้ไขเรื่องอะไรบ้าง เขาบอกมีการ แก้เรื่อง Portrait ก็คือการหมุนจอนะครับทำให้มันเร็วขึ้น แล้วก็มีเรื่องของการทำให้การถ่ายรูปเนี่ยมีความเสถียรมากขึ้นนะครับ เอาง่ายๆคือโดยรวมแล้วเนี่ยแก้ไขปรับปรุงดีขึ้นหลายส่วนเลยทีเดียว ตามมาด้วยข่าวของ Salesforce.com นะครับซึ่งกิจการตลาดโซเชียลเน็ตเวิร์ก Buddy Media ไปแล้วนะครับ แล้วก็ลือสนั่นว่า Samsung ทำลายเคส S3 นะครับที่เป็นสี Purple Blue นะครับทิ้งกว่า 60,000 ชิ้นนะครับ เตรียมเป็นสี Metallic Blue แทนนะครับ โดยตอนนี้อาจจะเห็นคลิปจากทาง ซัมซุงเยอรมันนะครับ แล้วก็มีข่าวอะไรใหม่ไหมอส่วนใหญ่จะเป็นคลิปทีวีของ CNET TV นะครับ เรื่องของ Microsoft Xbox Get ESPN Programming นะครับ แล้วก็ trailer เปิดตัวเกมใหม่ Halo 4 นะครับ แล้วก็มีการโชว์ Toshiba Excite นะครับ 13 นิ้วนะครับ A Monster of a Tablet Monster ก็หมายถึงแท็บเล็ตประหลาด ตามมาด้วยการต่อสู้กันระหว่าง iPhone 4S กับ Samsung Galaxy Nexus นะครับผมจริงว่ามันสู้กันไม่ได้หรอกราคาต่างกันตั้ง10,000ทั้งหมดนี้คือรายการเสือใหญ่ทีนิวประจำวันที่ 5 มิถุนายน 2555 นะครับขอบคุณมากที่ตามชมกัน ติดตามเทปย้อนหลังกันได้ที่เว็บไซต์ tv.cdk.com นะครับ แล้วก็ กด Subscribe ใน YouTube นะครับ เพื่อติดตามเทปอัปเดตกันทันท่วงทีนะครับ หรือจะเข้ามาคอมเมนต์ก็มากดไลค์ในแฟนเพจที่ facebook.com/4tktv เร็วๆนี้ผมจะทำแอปใน Android แล้วก็ iOS ต่อไปนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าชมในคลิปต่างๆที่ผมทำแต่ผมมาที่ตามชมกันนะครับ ในเทปนี้ขอตัวลาไปก่อน อีก 12 ชั่วโมงถัดไปติดตามชมเสือใหญ่ไอทีนิวกันต่อว่าจะมีข่าวอะไรอัปเดตช่วงนี้ใน Computex ดุเดือดเลยทีเดียวแต่ผมมาติดตามชมกันนะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ